พักกันครู่เดียวครับกลับมาช่วงหน้าไปดูการเมืองร้อนๆนะครับเมื่อวานนี้หลังจากศาลเพิกถอนการประกันแต่ไม่ตัดสิทธิ์ที่จะยื่นประกันใหม่
อืม
ปรากฏว่าแกนนำสองคนปฏิเสธ
ค่ะ
ไม่ใช้สิทธิ์แล้วเข้าไปอยู่ในเรือนจำปรากฏว่าปลุกระดมกันใหญ่เลยเมื่อคืนนี้นะครับไปที่หน้าเรือนจำกัน คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจไปด้วยเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์โดยคณะอนุกรรมการเกี่ยวกับการเฝ้าระวังสื่อที่ไม่ปลอดภัยและไม่สร้างสรรค์ได้ปั้นโครงการเวทีรางวัลเชิดชูเกียรติสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ขึ้นเป็นครั้งแรกพร้อมทั้งลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัย ยี่สิบสี่ แห่งจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศให้ร่วมเป็นภาคีเครือข่ายคัดเลือกสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ขึ้นโดยมีนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและรองประธานกรรมการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้ออกมากล่าวว่าเป็นกระบวนการสร้างกำลังใจกระตุ้นให้ผู้ประกอบวิชาชีพสื่อผู้ผลิตได้มีความภาคภูมิใจ
พอวันนี้เราเซ็น เอ็ม โอ ยู แล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยของเรา ยี่สิบสี่ เครือข่ายจะมีเวลาทำงาน เก้าสิบ วัน แล้วก็ส่งข้อมูลที่คัดเลือกแล้วเนี่ยนะคะมายังกองทุนเพื่อจะส่งต่อไปยังผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็จากผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะก็จะได้รับโล่พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าค่ะ ประมาณต้นปีหน้านะคะ